สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ขายเลยวันนี้นะคะ มาเริ่มที่คลิปที่1นะคะ ชิ้นนี้นะคะ อันนี้เป็น ใหม่นะคะ เปิดมาเนี่ยก็คือลักษณะเขาจะเป็นแบบว่าเก็บที่อัลบั้มเก็บภาพค่ะ เป็นพลาสติกที่แปะทับนี่แบบนี้ก็จะมีภาพมา1ภาพ ชิ้นนี้นะคะมือสองค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แถมภาพมา1ภาพ ภาพนี้นะคะ คุณเป็ดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปกหนังสือค่ะ ปกหนังสือการ์ตูน แกะเช็คนะคะ อีวานเนี่ยนะคะ อีวานเป็นโปสการ์ดค่ะ เป็นแกะเช็คค่ะ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลย ชิ้นนี้เป็นซีดีนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ กล่องนะคะ กล่องพลาสติกค่ะ เป็นมือสองนะคะ ด้านในเนี่ย ก็จะมีสติกเกอร์ ยังไม่ได้นับว่ามีกี่แผ่น แต่สติกเกอร์คือ บางชิ้นก็ถูกแกะไปบ้าง <laughs> อันนี้นะคะ ตัวรีดค่ะ รีดติดกับเสื้อผ้านะคะ พวงกุญแจนะคะ ใหม่นะคะ 4 ชิ้นนี้ พวงกุญแจ 3 ชิ้นนี้ก็ใหม่ค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจโฟม อยู่ในแพ็ค แพ็คเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแกะเช็คนะคะ แฟ้มนะคะ แฟ้มทั้งหมดเนี่ย เป็นแฟ้มขนาดเล็กนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นเนี้ยเป็นแฟ้มมือสองขนาดเล็ก ผ้าผืนนี้นะคะ แกะเช็คค่ะ นี่ยังแบบใหม่กริบเลย ผ้าเขาเป็นแบบทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า กล่องนี้นะคะใหม่ค่ะ อันนี้แกะเช็คไม่แกะพลาสติกนะคะ กล่องไม่สวย สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยที่เขาห่อ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกค่ะ